บอนกาแฟกับ La Marzocco ค่ะ core value ที่เขามีเหมือนกันน่ะน่าจะเป็นในเรื่องของการที่เขาไม่หยุดยั้งในการพัฒนาพี่เชื่อว่า1บวก1มันจะมากกว่า2เสมอ
อืม สิ่งหนึ่งที่เรามีแชร์กันแล้วแบบจับมือกันแล้วเข้มแข็งอะคือเรื่องของความที่เราเป็นผู้นำของ
อืม
อุตสาหกรรมเราอย่างของบอลจะเป็น solution ชัดเจนเลยว่ามาพร้อมแบบ
อืม
อาวุธLa Marzocco เป็นหนึ่งในอาวุธที่ ให้การทำงานร่วมกันกับบอนกาแฟไปแบบหน้างานเสนอ solution ได้แบบเฉียบเป้าหมายจริงๆคือเราไม่ได้มองเรื่องของเงินแบบต้องรวยจากการแบบขายเครื่องอะไรเงี้ยพูดตรงๆเลยมันไม่ยั่งยืนหรอก
อืม
มันมาเดี๋ยวมันก็ไปแต่การที่มันจะทำให้วงการกาแฟมันยั่งยืนไปได้อะมันคือการที่ธุรกิจกาแฟยั่งยืนนั่นไม่ได้หมายความว่าเป็นแค่เรา แต่คือทั้งวงการ
น้ำหวานค่ะ อุษาพรรณ อินทีวรวงศ์นะคะ เป็น CEO ของบอนกาแฟประเทศไทยค่ะ
ค่ะนุ่นณัฐลดาคุณาวิธานนท์ค่ะเป็นตัวแทนบริษัท La Marzocco ค่ะ
ย้อนกลับไปในปี 2005 ซึ่งพี่หวานไม่แน่ใจว่านุ่นอาจจะยังอยู่มหาลัยอยู่หรือเปล่า
หนูอยู่ม.ปลายพี่
ใช่ใช่แต่ย้อนกลับไปก็คือ 2005 ค่ะ ในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่กาแฟสดอะค่ะยังอยู่ในโรงแรมโดยเฉพาะต้องเป็นโรงแรม
ใช่ใช่
5 ดาวเนาะ ผู้ก่อตั้งของบอนกาแฟค่ะก็คือคุณอูสบรูเนอร์ซึ่งเป็นคนสวิสเนาะเขาก็มองหา espresso machine แหละคุณภาพดีที่จะมาทำกาแฟสดได้ยังไงบ้าง เขาก็ไปเสาะหาจนเจอแบรนด์ La Marzocco เขาก็มองเห็นแล้วว่า ตัว manufacturing อันเนี้ยเขามีวิสัยทัศน์ที่อยากจะเติบโตไปกับเราในประเทศไทย แล้วก็ มี relationship ที่ยาวนานเนาะจากวันนั้นถึงวันนี้ก็
อืม
20 ปีแล้วค่ะ
โอ้ ค่ะตั้งแต่หนูเป็น baby อะพี่
ใช
หนู่เคยถามอยู่หนูเคยถามที่บริษัทแม่เขาอยู่บริษัทบอนกาแฟเนี่ย โดยเฉพาะในประเทศไทยเป็นหลักเลยเนี่ยคือเป็นบริษัทที่เขาให้ความสำคัญมากอันนี้คือแบบ ตั้งแต่วัน day one ที่คุยกันว่าเฮ้ยจะต้องมี branding ที่ชัดเจนตรงนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยคือโฟกัสมากว่าบอลเป็น partner ที่หนึ่งใน partner ที่นานที่สุดตั้งแต่La Marzocco เคยมี
จริงๆในโลกนี้
จริงๆใช่ แล้วต้องเป็นแบบว่าที่ไทยด้วยนะ เพราะว่าย้อนกลับไปว่าแบบสมัยนั้นเนาะที่แบบว่าทุกอย่างมันยังใหม่อยู่อย่างเงี้ยซึ่ง บริษัทบอนกาแฟเป็นที่ที่เห็นคุณค่าของแบรนด์La Marzocco ตั้งแต่วันนั้น
อืม
ตอนที่แบบคนยังไม่ เข้าใจว่ากาแฟเครื่อง
คือ
espresso machine คืออะไร อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาแบบให้คุณค่าเรื่องจุดๆนี้มาก
อืม
ใช่ค่ะ
Value ของบอนกาแฟประเทศไทยเนี่ยเรา positioning ตัวเองว่าเราเป็น one stop coffee and beverage solution เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของเครื่องทำกาแฟอุปกรณ์กาแฟธุรกิจกาแฟต่างๆทีนี้เวลาพูดคำว่าผู้เชี่ยวชาญน่ะแปลว่ามันคงต้องเชี่ยวชาญไปในทุกยุคทุกสมัย หมายถึงว่าจะหยุดพัฒนาไม่ได้แหละอะไรเงี้ยทีนี้พี่ก็เลยคิดว่าบอนกาแฟกับ La Marzocco ค่ะ core value ที่เขามีเหมือนกันน่ะน่าจะเป็นในเรื่องของการที่เขาไม่หยุดยั้งในการพัฒนา
อืม
แม้กระทั่งทุกวันนี้เองสำหรับ La Marzocco อ่ะเขาก็พยายามที่จะนำเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆเข้ามาเพิ่มเติม
ค่ะ
ต่อยอด
ใช่
คิดว่าส่วนนี้แหละ
ใช่ ที่น้ำหวานพูดถูกเลยค่ะ แล้วจุดที่นุ่นมองว่าเป็น core value ที่เราแชร์กันชัดเจนมากเลยเนี่ยคือ innovation น่ะแน่ๆแต่ innovation ที่
อืม
เสนอ solution
อืม
ให้ลูกค้า
อืม
ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้บริโภคคนใช้งานหรือธุรกิจกาแฟโดยทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับ Food and Beverage ทั้งหมดตรงเนี้ยคือ solution นุ่นว่าสำคัญ
อืม
แล้ว innovation ที่เราต้องแบบโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเนอะพี่เนาะหลายอย่างเพราะฉะนั้นการที่จะมีการปรับตัวให้เข้ากันกับสถานการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ในโลกปัจจุบันอันนี้นุ่นมองว่ามันเป็น value ที่เราแชร์ด้วยกันค่อนข้างชัดเจนมากๆว่าเราจะเอา
อืม
innovation ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปเสนอ solution ให้ลูกค้าอันนี้คือแบบ clear cut ว่าเราโฟกัสที่อะไรเหมือนกันใช่ค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้พี่ย้อนกลับไปตอนปี 2005 เนาะที่บอนกาแฟเริ่มความสัมพันธ์กับ La Marzocco ค่ะ อันนี้พี่ย้อนกลับไปอีกนานไปอีกก็คือตั้งแต่ปี La Marzocco เองจริงๆแบรนด์เขาอ่ะเกิดมาตั้งแต่ปี 1905 ถ้าบวกลบกันน่าจะเกิน100 ปีอยู่แล้วอะไรเงี้ย ทีนี้จุดกำเนิดของเขาก็คืออยู่ที่ฟลอเรนซ์อิตาลีซึ่งก็เป็นที่ที่เดียวกับบริษัทแม่ของบอนกาแฟนะคะก็คือบริษัทแม่ของเราก็คือ Massimo Zanetti Beverage Group ซึ่งก็อยู่ที่อิตาลีเช่นกัน ความเข้าใจในเรื่องของกาแฟจาก La Marzocco เนาะในเรื่องเครื่องทำกาแฟกับทางบริษัทแม่ ซึ่งเขาก็จะเข้าใจในเรื่องของระบบการคั่วกาแฟ พี่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นจุดแข็งระหว่าง La Marzocco แล้วก็บริษัทบอนกาแฟเอง ที่จะมีความเข้าใจพอพูดถึงกาแฟปุ๊บก็อาจจะต้องนึกถึงอิตาลีก่อนอ่ะอันนี้เป็นจุดกำเนิดอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่พี่ว่าสำคัญละกันก็คือว่าอย่างที่เกริ่นไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาไม่หยุดยั้งอะไรใดๆ พี่ว่าพวก knowledge know how ที่เขามีอ่ะมันทำให้เขาเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ แล้วก็จะต่อยอดตอบโจทย์ผู้บริโภคไม่ยาก จริงๆเคยคุยกับนุ่นอยู่ว่า La Marzocco อ่ะจุดแข็งของเขาอย่างหนึ่งอ่ะก็คือการที่เขาเข้าใจระบบพวกนี้ต่อยอดไป แล้วก็เรื่องของ consistent ของเขา
ใช่ใช่ค่ะซึ่งจุดเนี้ยเป็นสิ่งที่มองว่าจุดแข็งของบอลเลยเนี่ยคือเรื่องของเครือข่าย
อย่างเงี้ย
แล้วก็มีกองทัพอะ
อืม
มีทัพมีกองทัพที่แบบไปอยู่หน้างานตรงนั้นและมีการเสนอ solution อย่างมืออาชีพ
อืม อืม
ซึ่งในแง่ของการพัฒนาการแบบไปอยู่หน้างานเพื่อที่จะสามารถแก้ไข และ provide solution ให้ตรงนั้นได้ทันทีเนี่ยเป็นจุดแข็งมากๆที่ เขาเรียกว่าเป็น leader สิ่งหนึ่งที่เรามีแชร์กันแล้วแบบจับมือกันและเข้มแข็งอะ่ะคือเรื่องของความที่เราเป็นผู้นำของ
อืม
อุตสาหกรรมเรา ซึ่งจะมีจุดโฟกัสอย่างของบอลจะเป็น solution ชัดเจนเลยว่ามาพร้อมแบบ
อืม
อาวุธ แล้วเราอ่ะเป็นหนึ่งในอาวุธLa Marzocco เป็นหนึ่งในอาวุธที่ ให้การทำงานร่วมกันกับบอนกาแฟไปแบบหน้างานเสนอ solution ได้แบบเฉียบ
อืม
และความ consistent ของทั้งเรื่องของฝั่งรามาเองที่มีเรื่องของความ consistent ในแง่ของคุณภาพ innovation ต่างๆ บอนกาแฟจะมีความ consistent ในการเสนอ solution ว่าฉันจะไปอยู่ตรงนั้นเพื่อเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าหน้างานได้เลย
อืม
อันนี้นุ่นมองว่าเป็นจุดแข็งที่แบบเฮ้ย เข้มแข็งเครือข่ายชัดเจน
พี่จะได้ยินคำหนึ่งของนุ่นบ่อยๆคือว่า solution แปลว่าจริงๆอ่ะรามาเองอะค่ะกับเครือข่ายของเขาอะ
อืม อืม
มันน่าจะมีบริษัทที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของเขาไม่กี่บริษัทไหมในโลกนี้อันนี้
น้อยมากน้อยมาก
ที่หมายถึงว่าเสนอ solution นี้ให้กับลูกค้า
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆอย่างของในประเทศไทยเนี่ยอย่างหนึ่งที่พอเราย้อนที่เราแตะเรื่อง value กันตรงนั้นเนาะเรื่องเกี่ยวกับประเทศอิตาลีตรงเนี้ยเป็นอะไรที่มันเป็นการทำงานที่ อินเตอร์มีความเชี่ยวชาญเราดึงส่วนนั้นมาใช้แต่จะสังเกตได้ว่าอย่างแม้กระทั่งบริษัทที่เป็นบริษัทอินเตอร์อย่างพวกเราสองบริษัทเนี่ย
อืม
มีความเป็นไทยมีความ localize อยู่ที่พื้นที่ว่าตลาดต้องการอะไร ทีนี้ในฝั่งที่อย่างที่พี่น้ำหวานถามอะค่ะว่าส่วนที่ คนที่เป็น distributor ในรูปแบบของธุรกิจที่La Marzocco มีอย่างเงี้ยประเทศไทยต่างมากเลยนะเพราะว่าในประเทศอื่นอะเขาจะเป็นพวกแบบ ร้านแบรนด์แบบเป็นโรงคั่วใหญ่ๆเป็นอะไรที่แบบว่ามีเป็นร้อยเป็นพันสาขาอะไรแบบนั้นนะจะไม่ใช่เป็นการ partner กับ solution ซะทีเดียวเพราะว่าไม่ใช่ทุกประเทศที่มีแบบบอนกาแฟแบบนี้ที่มี
อืมอืม
solution และไปหน้างานด้วย
อืม
ซึ่งตรงนี้จะมีน้อยมาก แล้วเลยกลายเป็นว่าเป็นบริษัทอินเตอร์ เข้าใจสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แล้วก็มีความ localize ว่าทำยังไงกับที่จะตอบโจทย์ กับตลาดของบ้านเรา ที่ไม่ใช่แค่ในแง่ของธุรกิจที่มันเติบโต แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่ทำให้ อุตสาหกรรมโดยภาพรวมมันโตขึ้น อันเนี้ยมันสิ่งที่เป็นจุดแข็งของประเทศเราเลยนะหนูว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เป้าหมายร่วมกันเมื่อกี้พี่ว่าเราพูดกันมาประมาณหนึ่งแล้วว่าจริงๆทุกวันนี้เรามองถึงเรื่องของ solution ต่างๆซึ่งมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าวันนี้ค่ะเราทั้งสองบริษัทเนี่ยอาจจะไม่ได้มองในเรื่องของผลกำไรสูงสุดและแต่เราเน้นที่ว่าเราจะส่งมอบไอ้ solution เนี้ยหรือประสบการณ์อย่างเงี้ยให้กับลูกค้ายังไงเนาะอันนี้แล้วก็เพราะฉะนั้นมันก็แปลว่าเราก็ไม่ได้มองที่ volume อย่างเดียวเรามองที่ value เดียว value ของ business solution ที่เราจะส่งให้ลูกค้า ยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะก็คือว่าเรามองแล้วว่าเฮ้ยทั้งสองบริษัทเนี่ยมีอะไรที่เก่ง แล้วเราจะมา synergy กัน เพราะพี่เชื่อว่า1บวก1มันจะมากกว่า 2 เสมออะไรประมาณนี้เนาะเราก็มากางดูว่าเฮ้ยอะไรที่เราทำได้ดี ก็ทำไป อันไหนที่เรา synergy กันแล้วมันทำได้ดีขึ้น ก็จะทำและสุดท้ายแล้วอะค่ะพี่ว่าวันนี้เรานั่งคุยกันแล้วเราก็มากางดูว่า stakeholder ของเราทั้ง 360อะเราไม่ได้หวังแค่ว่าเราจะ
อืม
mutual กันแค่ 2 บริษัท หรือถึงกับลูกค้า
ใช่ใช่
เรามองกลับไปว่าเฮ้ยต้นน้ำเราล่ะ ต้นน้ำกลางน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราจะโตเราจะสร้างธุรกิจกาแฟ community ของกาแฟให้ยั่งยืนได้ยังไงบ้าง
อืมอันนี้คือเป็นเป้าหมายที่แชร์กันได้ลงตัวมากอยู่แล้วด้วยตั้งแต่ว่าโดยเฉพาะใครที่แบบว่าแบบเคยเห็นเวลาหนูพูดเรื่องธุรกิจกาแฟหรือว่าวงการบ้านเราเนาะใช่ค่ะคือเป้าหมายจริงๆที่ simply เลยก็คือเราไม่ได้มองเรื่องของเงินแบบต้องรวยจากการแบบขายเครื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าพูดตรงๆเลยมันไม่ยั่งยืนหรอก
อืม
มันมาเดี๋ยวมันก็ไปแต่การที่มันจะทำให้วงการกาแฟมันยั่งยืนไปได้อะมันคือการที่ธุรกิจกาแฟยั่งยืนนั่นไม่ได้หมายความว่าเป็นแค่เรา แต่คือทั้งวงการ
อืม
นั่นรวมถึงคนเปิดร้านนั่นรวมถึงกลุ่มแม้กระทั่งกลุ่มเดี๋ยวนี้ที่เขามีพวกคาเฟ่ในร้านเสื้อผ้า ในโชว์รูมรถอย่างเงี้ยซึ่งมันคือความ sustainable โดยภาพรวมคำว่าคุณค่าที่เรามอบให้ที่บอนกาแฟให้ solution ไปตรงนั้นเป็น solution ในการที่จะทำให้ธุรกิจเขาเองอะยั่งยืนด้วยนั่นหมายความว่าสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่มันเป็นความยั่งยืนที่ไม่ใช่แค่ industry ใด industry หนึ่งด้วยซ้ำแต่มันเป็น ecosystem ที่มันสามารถประกอบกันได้
อืม
ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่มองว่า เราเห็นตรงกันในจุดที่ว่าเฮ้ยมันไปได้อีกมันไปได้ในรูปแบบของว่าทำยังไงให้ตรงเนี้ยเราไม่ได้แบบไปแค่ไปแตะแต่ละอย่างแต่ว่ามันทำให้เอื้อ
ทั้งระบบ ค่ะ
ให้ทั้งระบบมันผลักไปต่อได้โดยที่สุดท้ายแล้วนะมันคือการที่ทำให้ผู้ประกอบการไทยอ่ะมีการยกระดับตัวเองให้มันมีความยั่งยืนในธุรกิจมากขึ้นอันนี้หนูว่าชัดเจนค่ะของเป้าหมายของเรา
ตั้งแต่ต้นปีอะค่ะที่คุณนุ่นมารับตำแหน่ง <laughs> เรียกว่าอะไรรับตำแหน่งค่ะ
<laughs>
ก็มาทำในส่วนของ in-country representative ของ La Marzocco เนาะเราก็เริ่ม work กันตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยค่ะ เราทำตัวของ La Marzocco Exclusive Unboxing เนาะ 2025 เราเริ่มต้นงานเลยนะคะ ต้นปีแล้วก็เราก็เชิญ Friend of Bon Cafe หรือให้เข้าใจง่ายมันอาจจะเป็น KOL ในวงการกาแฟอะไรเงี้ยมาร่วมงาน ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีเกินคาดนะคะ ก็มีคนสนใจอะไรเงี้ย อันนี้คือในส่วนที่เราเชิญเขามาเนาะ ต่อเนื่องพอเราได้รับผลดีแล้วอะค่ะ ตอบรับที่ดีเราก็เลยจัดต่อเนื่องไปก็คือเอาตัว unboxing เนี่ยค่ะไป on tour
อืม
ทั่วประเทศไทย อันนั้นเราเชิญมา อันนี้เราไปเอง เราก็เริ่มไปตั้งแต่ล่องใต้ลงไปค่ะ ไปทางใต้ขึ้นไปทางอีสาน แล้วเราก็กำลังจะมาทางเหนือซึ่งคุณนุ่นก็จะไปร่วมงานด้วยใช่
อืม ไปด้วย ภาคเหนือหนูไปด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าถามว่าจะมีต่อไปไหมก็น่าจะมีโปรเจกต์ดีๆต่อไปนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวโรดโชว์เนี่ยเราก็ plan ว่าเราจะทำทั่วประเทศปีนี้
อืมใช่ค่ะแล้วก็เมื่อกี้ก็เป็นตัวตอกย้ำเหมือนกันค่ะว่ามันการเสริมเป็นการประกาศจุดแข็งของบอลเลยว่าเนี่ยคือไปโรดโชว์ไปถึงที่ไปสัมผัสเนาะเพราะว่า พอมาเขาเรียกว่า innovation ใหม่ๆของ startup เป็นสิ่งที่มันแบบมันเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมอ่ะ บางทีนะพูดตรงๆเลยว่าต่อให้แบบยังไม่ซื้อตอนเนี้ยแต่ไปจับต้องน้องอ่ะ
มันอยู่ในใจ
มันจะแบบมันจะ touch มันจะ touch เพราะว่ามันจะเป็น innovation ที่มันเป็นการประกอบกันแบบ เพื่อผลักดันวงการ ว่ากาแฟที่ดีคืออะไร แล้วมันเป็นอย่างที่บอกว่าคือหนูว่า keyword หลักๆเลยเนี่ยสำหรับที่เราแชร์ร่วมกันเสมอเลยคือเรื่องของ innovation และ solution เรากำลังเอา innovation มาเป็น solution เพราะฉะนั้นตัวที่ บอนกาแฟเอานำไปนำเสนอตรงนั้นเลยเนี่ยมันเป็นจุดที่ทำเพื่อบอกว่าการทำกาแฟที่ดี การเป็นคู่คิดคู่อยู่ร่วมกันกับบาริสต้าผู้ประกอบการตรงนั้นน่ะทำไงให้ ของดีมีคุณภาพและ control ได้ อันนี้ชัดเจน ซึ่งมันมีกิจกรรมดีๆแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราก็ plan กันไว้เยอะ <laughs> ก็น่าตื่นตาตื่นใจอยู่ ใช่ค่ะ
ค่ะ